ในวันที่ ห้า นี้ครับก็เริ่มต้นด้วยของที่ผมสั่งชุดแรกไว้นะครับ ก็มาส่งของแล้วก็จะเป็นในส่วนของชุด หลังคานะครับ เชิงชายรวมถึงฝ้าที่เราจะใช้ทำหลังคาชุดแรกก่อนเลยนะครับ โดยในงานนี้นะครับหลังคาเนี่ยผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย เพราะมีการเปรียบเทียบในส่วนของ อ่า การเปลี่ยนเฉพาะแผ่นนะครับ ทำสีเช็ดล้างด้วยเนี่ยนะครับ ใช้ระยะเวลาแล้วก็งบประมาณเนี่ยที่ไม่ได้แตกต่างกันสำหรับการจ้างช่างนะครับ แต่ในส่วนของงบประมาณของการซื้อกระเบื้องหรือว่าอุปกรณ์หลังคาใหม่เนี่ยมันก็จะเพิ่มมาสักประมาณ สี่หมื่น กว่าๆนะครับผมตรงนี้เราก็ต้องลองเปรียบเทียบดูนะ เพราะว่าหลังคาตัวนี้เราใช้งานมานานแล้วประมาณสัก สี่สิบ กว่าปีแล้วด้วยนะ ก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่เราควรจะเปลี่ยนแล้วนะ แล้วเลยตัดสินใจกันนะครับว่ายอมเสียเงิน สี่หมื่น นะครับในการเปลี่ยนหลังคาชุดนี้ไปเลยทั้งหมดเลยนะครับ และอีกอย่างเนี่ยตัวหลังคาเก่านะครับเขาใช้ครอบข้างแล้วก็ตัวสันจั่วครับเป็นแบบปูนปั้นด้วย แล้วมันมีส่วนที่แตกร้าวพังลงมาด้วยนะครับ มันก็ทำให้นะครับต้องปั้นเอง ดังนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วก็ใช้ เป็นครอบข้างสำเร็จหรือว่าครอบสันจั่วสำเร็จที่เขามีมาให้ แล้วเราก็จะได้สีตามที่เราต้องการด้วยนะครับ ซึ่งสีที่ผมใช้ในงานนี้ก็จะเป็นสีฟ้าอันดามันลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราติดตั้งก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จก็คือจบงานได้เลยนะครับ ถัดมานะครับในวันนี้หลังจากที่รับตัวสินค้าต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาเตรียมในส่วนของห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะ ด้านหลังนะครับที่เขามีไว้ให้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำขนาดเล็กนะครับ ซึ่งห้องนี้ก็จะกว้างสักประมาณหนึ่งเมตรนะครับ และลึกเข้าไปอยู่สักประมาณสามเมตรได้นะครับ น่าจะเป็นห้องน้ำที่เขาทำไว้สำหรับเอาไว้ใช้เข้าห้องน้ำโดยที่ไม่ต้องเข้าไปในตัวบ้าน ซึ่งตรงนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้นะ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำประปานะครับ ทำความสะอาดเช็ดถูใหม่นะครับ ส่วนสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นของที่ผมดูเป็นของ American Standard ทั้งหมดเลยนะครับ แค่เช็ดถูก็สามารถกลับมาใช้งานได้ ส่วนตัวชักโครก เอ้ย ส่วนตัวที่โถส้วมเนี่ยก็จะเป็นแบบนั่งยองนะครับ แบบนี้ก็เช็ดถูทำความสะอาดนะครับ ตัว ชักโครก ไอ้ตัวที่นั่งยองเนี่ยก็ยังโกกน้ำลงอยู่นะครับ บ่อด้านข้างผมก็ทำการล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เปิดน้ำทิ้ง แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป เพื่อที่จะให้ใช้งานได้นะครับ เราก็จะได้เป็นตัวห้องน้ำเนี่ยเข้ามาอีกหนึ่งอันนะครับ เพื่อใช้งานนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีทีมช่างเนี่ยเข้ามาทำหลังคาด้วย ผมก็จะให้เขาใช้ในส่วนนี้นะ เพื่อที่จะมีห้องน้ำไว้ใช้งาน นะครับ สองห้องนะครับ จะได้ไม่ต้องแย่งกัน เวลาใช้งานนะครับ ถัดมาในช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยเริ่มนะครับที่จะมาเริ่มนะครับหาในส่วนของงานที่จะทำการรีโนเวทแล้วนั่นก็คือส่วนทางด้านบนที่ผมได้บอกไป ก็จะเป็นในส่วนของตัว งานฝ้างานไฟฟ้าก่อนเลย เพราะว่าตรงนี้ไฟฟ้าบนชั้นบนเนี่ยคือไม่มีเลยนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมก็จะมาทำการรื้อในส่วนของตัวแผ่นฝ้าเก่า ซึ่งเป็นแผ่นฝ้าลักษณะทีบาร์นะครับ ซึ่งเป็นแผ่นฝ้าที่มีขนาดใหญ่อย่างมากเลย แล้วก็ใต้ของตัวแผ่นฝ้าเนี่ยมีแต่พวก เศษฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ เศษฝุ่นขี้จิ้งจกขี้หนูเนี่ยเต็มมากๆเลยครับ เยอะมากๆเลย ผมทำการรื้อออกให้หมดเพื่อให้สามารถมองเห็นโครงสร้างนะครับของตัวหลังคาโครงสร้างของตัวบ้านนะ ซึ่งโครงสร้างของหลังคาบ้านเนี่ยเป็นเป็นโครงสร้างปูนทั้งหมดเลยนะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ดูแข็งแรง ทนทานมากเลย แล้วในส่วนของตัวโครงเหล็กต่างๆ เท่าที่ผมดูนะครับ ก็เป็นเหล็กที่มีขนาดความหนาที่ถือว่าเยอะเลยนะครับ ลองใช้พวกไม้หรือว่าอะไรไปเคาะไปดู แล้วก็ลองไปจับดูเนี่ย ก็ยังเป็นสนิมไม่ได้เยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมมีแผนว่าถ้ารื้อหลังคาออกหมดแล้วก็จะทำการพ่นสีกันสนิม ให้กับตัวโครงหลังคาใหม่ทั้งหมดก่อนที่เราจะใส่หลังคาเข้าไปใหม่ด้วยนะครับ แล้วในส่วนของระบบไฟเองจะเห็นว่านับสายไฟที่เขาเดินไว้เมื่อก่อนเนี่ยก็เดินไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เหมือนเขาเอาวางไว้เฉยๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มีแผนว่าเดี๋ยวจะเดินใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ จะเดินระบบใหม่โดยการจะทำการร้อยท่อในส่วนของที่อยู่บนบริเวณใต้ฝ้านะครับ ต้องบอกงานวันนี้ก็ทำให้แบบเลอะมากๆเลยนะครับ เลอะทั้งตัวเลย สำหรับภาพรวมในวันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่เคยสอบถามมาว่ายังไม่เห็นทำการรีโนเวทอะไรเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เคยอธิบายไปว่างานรีโนเวทบ้านลักษณะแบบนี้มันก็ต้องเริ่มจากการทำความสะอาดก่อนนะ เพื่อให้เราเห็นว่าจุดไหนเราควรจะซ่อมแซมจุดไหนนะครับ เราควรปรับปรุงเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวถัดๆไปน่าจะได้เห็นการเริ่มรีโนเวทการปรับปรุงแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในวันถัดๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยติดตามนะครับ